พบกับผมโมโซโนต่อนะครับกับคาราแม็กเที่ยวสุดขีดนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดราชาธิวาสวิหารครับหรือว่าวัดราชานั่นเอง นะครับก็ตอนนี้เป็นศาลาการประเรียนครับ ก็เมื่อกี้เราได้เกริ่นกันก่อนแล้วใช่ไหมครับว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมมีกวางด้วย อืม สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับโอ้โหใช่ ใช่ใช่มาเลย วัดราชาธิวาสวิหารเพราะว่าเราดูแผนที่ก่อนทำให้เรารู้จุด ใช่ไหม ว่าตรงเมื่อกี้ที่เราเจอก่อนจะเป็นศาลาการประเรียนแต่เรายังไม่ได้นำออกมาเสนอ เราไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็ห้าเพราะว่าตรงต้นโพตรงตำแหน่งเนี่ย คือเบอร์ห้านะครับของแผนที่นะที่เราดูไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้คือเบอร์ห้าแล้วพอเป็นอ่าตรงที่สวยๆตรงนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งผมก็จะดีเบอร์สองแล้วทางด้านนั้นที่เจอกับพิพิธภัณฑ์เป็นเบอร์สาม นะครับเพราะฉะนั้นเราดูไปแล้วครับหนึ่ง สอง สาม ห้าแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งดูเบอร์สี่ไปทีนี้เราเข้าไปดูเบอร์เอ่อหก เจ็ด แปด ด้านใน นะครับ <coughs> ต้องค่อยๆเข้าไปดูนิดนึงนะที่อาจจะ ซับซ้อนสักนิดนึงลึกลับสักนิดนึงนะครับเพราะอยู่ด้านใน เหมือนคนไม่ค่อยเดินเข้าไปหรือไงไม่ทราบผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อน นะผิดพลาดประการใดขออภัยเดี๋ยวจบตั้งแต่ช่วงนี้เลยถ้าถ้ามันเกิดสมมติว่าไม่ไม่ขัดข้องนะจริงๆนะแต่ถ้ามันเกิดไม่ขัดข้องผมก็จะเดินไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับโอ้โห พระแท่นมานังคศิลาบาทจำลอง นะครับโอ้โหนี่แหละครับ พระตำหนักสี่ฤดู สวยมากๆพระตำหนักสี่ฤดูนะครับ ด้านนี้ก็สวยครับ ใช่น่าจะเป็นเหมือน เขตของ พระอยู่นะ น่าจะใช่ เนี่ยด้านนี้ก็สวย พระตำหนักสี่ฤดูครับเบอร์หก ใช่ใช่ โอ้ โหตรงนี้สวยนะอ่ะโอเค ต่อด้านนี้เลยครับ ใช่ เดี๋ยวเข้ามาอีกช่องหนึ่ง นี่จะมีช่องข้างหน้า ใช่เบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์แปด ใช่ไหมเราต้องค่อยๆเช็คพิจารณากันก่อน เพราะไม่รู้เจอเจ้าถิ่นหรือเปล่านะครับ โอ้โห ใช่ตรงนี้ก็สวยนะ ใช่ๆมันจะเป็นซุ้มประตูอะไรสักอย่างครับ อื้อฮือทางด้านนี้นี่ก็มีอีก อาคารหนึ่งนะครับ อื้อฮือ ใช่ชื่อว่าศาลาจิตประสงค์ ใช่ ศาลาจิตประสงค์ อืมอันนี้สวยมากครับ พระตำหนักสมเด็จพระพันปีหลวงก็คือเบอร์แปด ใช่ๆ นะครับโอ้โฮเป็น สวยมากๆ อื้อฮือ ใช่ขนาดด้านล่างยังสวยอะ โอ้โฮ ใช่ๆด้านบนก็สวย นะครับพระตำหนักสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ใช่ ไม่ได้มาง่ายๆนะ โอ้ ใช่ห้ามเก็บ หน่อไม้หรือว่าหน่อไผ่ เด็ดขาด นะครับ ใช่นะตรงแบบโอ้โฮป้อมนี้ สองสี่เจ็ดเจ็ด โอ้โฮ ใช่เป็นคณะป้าย ใช่ซุ้มด้านนี้ สวยมากๆ อื้อฮือ ใช่แบบแบบตึกเก่าแก่มากๆนะครับสองสี่สองสาม สองสี่เจ็ดเจ็ด โอ้โฮ ใช่ครับ ปีกนกพิราบ อื้อฮือ รวมถึงอันนี้ครับอื้อฮือ โอ้โฮมัน สูงมากๆนะครับ ใช่ ปีกอัศวเบญญา พระตำหนัก โอ้โฮของรัชกาลที่สี่อื้อฮือ ใช่ครับสวยมาก ใช่นี่เลย เออสวยอย่างงี้เลย อือ โอ้โฮ ใช่ประมาณนี้อา ใช่ครับสวยมากๆ อื้อฮือ อะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่วันนี้ก็คือ วัดราชาธิวาสนะครับ ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ